สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้ครับกับไม้แบตของ alp golden dragon Superlight สิบ U นะครับจากประสบการณ์การใช้จริงนะครับก็นะครับน้ำหนักก็อย่างที่บอกครับ สิบ U นะครับเดี๋ยวคราวนี้มาดูสเปคอย่างอื่นนะครับคราวนี้ในเรื่องของวัสดุเฟรมเนี่ยเขาทำนะครับเป็นเรียกว่าอะไรอะนะครับทั้งอันอ่ะมาจาก full carbon fiber นะครับเนี่ยมันเป็น full carbon fiber ถึงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ balance point อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ นะครับแล้วก็รับน้ำหนักได้ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปอนด์ตรงนี้นะครับเขาจะมีเทคโนโลยีอะไรก็ไม่รู้ว่าเขานะครับใส่ไปตรงเนี้ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าอะไรนะช่วยในการ absorb แรงนะครับว่าเฮ้ยเวลาที่ลูกตีมาปุ๊บเนี่ยพอมันมีไอ้พลาสติกตรงเนี้ยนะครับมันจะช่วย absorb แรงได้นะครับก็โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของก้านเนี่ยเขาบอกนะครับเป็นก้านนะครับที่ว่ากลางกลางนะครับโอเคครับหลังจากที่ท่านตีมาแล้วสองวันนะครับพี่จะบอกว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับคือวันแรกตีไปอ่ะก็ได้ความรู้สึกหนึ่งวันที่สองก็ตีไปความรู้สึกเหมือนเดิมนะครับดังนั้นก็เลยสรุปได้แล้วว่าไม้มันเป็นอย่างนี้แหละอย่างแรกนะครับ ตัวนี้ราคาอะไรวะ ใช้ใช้คูปองลดจาก Lazada เหลือหกร้อยกว่าบาทนะครับก็นะครับคุณก็จะอะไรมากกว่าของหกร้อยกว่าบาทเลยครับแต่ถามว่าอะไรในเรื่องวัสดุนะถ้าเกิดในเรื่องวัสดุเนี่ยเพี้ยนไปดูเปรียบเทียบกับน้องคนที่อยู่ข้างๆนะครับที่เขาซื้อไม้ละเก้าร้อยเก้าสิบมาเฮ้ยตัวนี้ก็ได้อยู่นะในราคาเก้าร้อยเก้าสิบนะครับก็คือว่า ราคามันหกร้อยกว่าบาทก็จริงนะแต่ว่าเฮ้ยเรื่องวัสดุถ้าเกิดเทียบกับตัวละเก้าร้อยเก้าสิบก็ถือว่าได้อยู่นะครับและคราวนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือกิ๊บที่แถมมานะครับกิ๊บที่แถมมาเนี่ยโอ้โหแบบสากมากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครได้มานะพี่บอกเลยว่ากิ๊บเนี่ยคุณไม่ต้องไปใช้ของที่มันแถมมาในกล่องนะครับคุณไปซื้อกิ๊บใหม่เลยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยไอ้เนี่ย เอ็นที่แถมมาให้เนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ตัวเนี้ยคุณก็เน้นเพียงก็แนะนำนะครับว่าคุณควรไปเปลี่ยนใหม่นะครับก็ทั้งกริปนะครับแล้วก็ทางตัวนี้ไปเปลี่ยนใหม่เพราะว่าอะไรครับเพราะเพี้ยนไปตีแล้วเฮ้ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรว่า มันกระด้างนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะตัวเนี้ยเนี่ยครับมันเป็นไม้ท่อนเดียวนะครับมันจะต่างจากแบบไอ้ปกตินะครับทั่วไปเห็นไหมครับมันจะมีตัวเนี้ย เห็นไหมครับไอ้ตรงนี้แต่นี่พอมันเป็นไอ้อันเดียวเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาคืออะไรครับมันคือทำให้เกิดว่าเฮ้ยแรง absorb เนี่ยเวลาตีตบมันก็ตบได้แรงขึ้นนะครับแต่ว่าเวลารับเราก็เต็มแรงนะครับแล้วก็จะมีความกระด้างนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ถามว่าตีดีได้ไหมก็ตีได้ดีในระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดเทียบกับไอ้ของทั่วไปนะก็ได้ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณนี้แต่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็คือคุณแค่ราคาหกร้อยแต่ว่าวัสดุ เก้าร้อยเก้าสิบ feeling การตีได้เท่ากับของไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับมันก็เลยดูแปลกๆนะเพราะว่าเฮ้ยตัวนี้ก็ค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับ ลูกตบเนี่ยค่อนข้างจะมีแรงดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเวลาเราทำลูกอะไรลูกรับมานะครับเนื่องจากตรงเนี้ยมันเป็นก้านเดียวนะครับเวลาเราตบไปเนี่ยมันก็ได้แรงทั้งหมดแต่ขณะเดียวกันนะครับเวลาที่มันลูกเขาตีมาเรารับเนี่ยเราก็แบบรับด้วยกันทั้งหมดนะครับดังนั้นก็แบบว่าอะไร ก็ นะครับ ก็ยังถือว่ามีความอะไร ถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่อาจจะไม่ค่อยชอบนะ เพราะแรงมันจะมาเยอะขึ้น และอย่างหนึ่งนะครับ เวลาตีเนี่ย เนื่องจากเขาจะครับเป็น full carbon นะครับ แบบเกรดถูกเนี่ย มันก็จะอะไรมีความแข็งๆนะครับ คือถ้าเกิดไม้นะครับ แบตเนี่ย ถ้าเกิดคุณเอามานะครับ ดูวัสดุคุณจะเห็นนะครับ ว่าถ้าเกิดเป็นยี่ห้อแพงๆอ่ะ มันจะเป็นคาร์บอนผสมกับวัสดุอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แต่นี่เป็นคาร์บอนแบบไม่ผสมวัสดุอะไรเลยนะครับ ก็มี feeling ที่แข็งอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้เห็นไหมครับ มันมีการผสมอะไรด้วย เนี่ย เนี่ย เห็นไหมได้ยินเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ้ตัวนี้ถามว่าตีได้ไหม ก็เอาไว้ตีเล่นกับเพื่อนได้นะครับ แต่ถามว่าเอาไปแข่งขันอะไรไหมก็เพียงก็จะไม่แนะนำนะครับ แต่พอดีเพียงเนี่ยซื้อมาเป็นอะไร เขาเรียกว่าทำมาเป็นไม้ยืมอ่ะ เผื่อมีใครมายืมของพี่อันไง พี่ก็อ่ะให้ตัวนี้ยืมไปนะครับ เพราะว่ามันราคาหกร้อยกว่าบาทนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นอะไรก็ไม่เสียดายนะครับ ไอ้ตัวที่พี่อันให้ดูตัว สี่พัน บาทนะครับ มันเป็นอะไรพี่ก็นะครับ เสียดายนะครับ ก็เอาไว้ทำเป็นไม้ยืมได้ เอาไม้ตีเล่นๆได้นะครับ ก็น้ำหนักเบานะครับ เออ ในเรื่องของน้ำหนักเนี่ย ถ้าเกิดเขาเรียกอะไร ตัวนี้ สิบ ยู จริงนะ แต่พี่อันก็เคยจับตัวที่มันเป็น หก ยู อ่ะ แล้วพอมาจับ สิบ ยู พี่อันนึกว่ามันจะแบบอะไร ว้าวนะครับ รู้สึกว้าวนะครับ เวลาที่แบบอะไร ความเบาอ่ะ แต่สุดท้ายนะครับ มันก็ไม่นะจ๊ะ มันก็เบากว่า หก ยู นิดนึงครับ แล้วก็เนี่ยตัวเนี้ย ไอ้วัสดุเนี่ยมันเหมือนกับเอาสติ๊กเกอร์ไปติดนะครับ ไม่ได้มีความแบบอะไรลวดลายที่เป็นแบบอะไร แบบดีๆอ่ะ ถ้าเกิดคุณซื้อแบบของแพงๆแล้วคุณจะรู้ว่าลวดลายเนี่ยเฮ้ยมันก็แบบลงแบบเกรดดีนะครับ ก็ถ้าเกิดเทียบกับราคา หกร้อยกว่าบาทก็ถือว่าทำได้ดีครับ ก็เอาไว้ตีเล่นๆได้ ตีเล่นได้ แต่เอาไว้แข่งขันไม่ได้นะครับ โอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ